10 บน หวยรัฐบาลนะครับ สูตร ประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 66 สูตรนี้งวดที่แล้วมันกลับ ออก 72 แต่สูตรนี้ เป็น 27 ที่เป็นสูตรหลัก 10 หลักหน่วยนะครับ วันนี้ก็เลยเอามาให้ชมกันต่อเนื่อง เผื่อบางคนอยากจะติดตาม เพราะติดตามสูตรนี้มา บางคนถามว่าอาจารย์หายไปไหน อาจารย์ผ่าตัด เป็นฝีในตับครับ เจาะท้อง เป็นเดือน กว่า พักฟื้นตอนนี้เริ่มดีขึ้น แต่ว่ามาซ้ำสอง คุณพ่อเสีย เพิ่งจัดงานเสร็จไปเมื่อ 2-3 วันนี้เองครับ ก็เลยอาจารย์ตั้งป่วย ตั้งเจอเรื่องที่ หนัก อยู่เหมือนกันครับ ไปร่วมงานศพก็ไม่ได้เพราะเป็นฝี โดดฝีอยู่ครับ เจาะท้องท่อสายยาง โอเคครับ มาบอกกล่าวกันสำหรับคนที่ เป็นห่วงเป็นใย หรือบางคนก็บอกมาเล่าทำไมไม่อยากฟัง อยากจะดูหวยอย่างเดียว ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ไปดูหวยกันเลย ตอนนี้ ว่ามีสูตรไหนน่าสนใจบ้าง งวดที่แล้วหวยแพ้ก็เข้า เลขมาครบก็เข้า แต่ไม่ได้ยิน ไม่ได้เห็นว่ามีคนถูกหวยสักคนเดียว หวยแพ้นี่เล่นง่ายนะครับ อาจารย์ให้ตั้ง 4 ชุด ถูก 2 ชุด ก็ถือว่ากำไรนะ ถ้าเอาไปตัดกับเลขมาครบ ก็จะเหลือน้อยชุด อย่างว่าครับความศรัทธามันไม่เกิด ถ้ามันไม่เห็นก่อน แต่พอเห็นพอศรัทธาปุ๊บเลขมันก็จะหนีไปสุดขอบโลกก็เป็นไปได้ นี่คือย้อนหลัง ของสูตรหลักสิบที่งวดที่แล้วแปลพักไปอยู่หลักหน่วย ทั้งสองสูตรสลับกันไปสลับกันมา งวดที่1 0 1 2 4 5ครับ ออก0 5มา0วันที่2 7 8 9 1 2ออก9 4วิดีโออาจจะยาว เป็นบางครั้งครับเพื่อ ให้มีโฆษณาขึ้นบ้าง เพื่อความ อยู่รอดเป็นสิริมงคลกับช่องบ้าง ทนดูหน่อยครับ งวดที่4 1 2 3 5 6ออก3 2มา3หลักสิบ งวดที่5 6 7 8 0 1ออก0 3งวดที่6 1 2 3 5 6 6 6 9มา6งวดที่7 8 9 0 2 3ออก0 6มา0ที่เหลือนี่อาจารย์จะเปิด เพลง บรรยายน้อยลงครับเสียงยังไม่ก็ดี ยังมึนๆงงๆอยู่เนี่ย แต่สูตรไม่มึนครับสูตร ตามโปรแกรม งวดที่ 26 7801 ออก 19 มา 1 หลัก 10งวดที่ 21 90134 ออก 903 0 หลัก 10 ครับ งวดที่ 22 34578 ออก 272 มา 7งวดที่ 23 12356มันเบื่อที่จะอยู่หลัก 10 ก็เลยย้ายไปอยู่หลักหน่วยครับ เป็นหลักหน่วยนะ วันนี้จะอยู่หลัก 10 จะย้ายมาบ้านเดิมหรือเปล่า 90134 หลัก 10 บนนะครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 66จับดีๆครับหวยเข้านะ ไม่มีใครคอมเมนต์ว่าถูกกันบ้างเลยแสดงว่าโดนกินหมด ทั้งที่ หวยแพ้ก็เข้า มาครบก็เข้า โอเคครับ 90134 ถูกใจก็ใช้ครับไม่ถูกใจก็ข้าม